Don't touch my.
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ ผมมิสเตอร์คิลเลอร์เกมเมอร์นะครับ ก็อยู่กับเซิร์ฟอะไรเนี่ย Teamcraft Survivor นะครับ ก็ นี่ก็คือวิธีการ register นะครับ ดังไหม ดังน่าจะดัง ครับ register นะครับ แล้วก็เป็นวรรคตามด้วยอีเมล นะครับตามด้วยอีเมล ตามด้วยอีเมลก็ตามด้วยรหัส เนี่ยเป็นวรรครหัสนะครับแล้วแต่เราแล้ว เมื่อเราออกแล้วเข้าใหม่นะครับ แล้วกดอย่างนี้ครับ OGIN แล้วมันก็จะบอกว่า you are already logged in นะครับ เนี่ยครับ ไปดู info กันครับ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ info เข้าไปครับกับ name admin กับ and info ไปดูเลยครับ อันนี้ overnor ครับ ก็มี M กังเกมเมอร์ทีวีนะ โอเวอร์นออีกคนนึงครับโค้ดกังเกมเมอร์ครับ ใครไหมเนี่ย เนมฟอกคนดีครับ โคโอเวอร์นอ ราชาครับ ก็คนนี้ก็ชื่อราชา ครับ อะไรเนี่ย มาโตเกมเมอร์ทีเฮดครับ channel ของเขาก็มิสเตอร์โตเกมเมอร์ บอกให้ sub ด้วยนะครับ ฝาก sub ด้วย เขาชื่ออะไรนะมิสเตอร์โตเกมเมอร์ครับมี แอดมิน ก็มี GForce VC_HT นะครับเป็นนักฆ่าและดูแลคน ชื่อเบนนะครับเป็นเขาแอดมินเบนทีเฮด ไม่สับ mod ก็เป็นขั้น mod ก็อะไรนะหวานนะครับ เนี่ยอันดับใหญ่ก็คือแอดมินครับเนี่ยแอดมิน อันดับที่สองก็คือโอเวอร์นอครับ อันดับที่สองมันก็จะเป็นอะไรวะ คือครับน่าจะโพโอเวอร์นอครับมันมีอีกนะครับแต่ว่า mod ก็อันสุดท้ายเลยครับเนี่ย info ครับ คำแนะนำ OP ครับ info is OP ครับ เนี่ย OP 30 บาท OP 5 วัน เดือนละ90ต่อ1เดือนนะครับ109 150 บาท ถาวร OP 30คอร์ส คอนะ5 day นะครับ Member ตำรวจ ฝากเซิร์ฟ EECH ตรงไหนวะเนี่ยก่อน มาทางไหนเขาลืมอะ ลืมทางกลับอะเขาลืมทางกลับ ครับเวลาออนไลน์ครับนี่มา English ออนไลน์ ออฟไลน์4 ทุ่มครับเซิร์ฟนี้4 ทุ่มตรงครับ3:30 น.เปิดเซิร์ฟปิดเซิร์ฟนะครับ เอาเนี่ย วันอาทิตย์เปิดตลอดเวลา อะไรวะตรงนี้ อยากรู้มากเลยครับ ไม่ครับภาษาไทยนี่ไม่ถนัดเลย info ครับ อะไรวะเนี่ย ข้อที่1ครับ ห้ามขอ OP นะครับ ดัง นะครับข้อ2คือห้ามเกรียนนะ ข้อ3ห้ามทำลายทุกๆอย่างข้อ4ห้ามตีกัน ห้ามกลัวคนอื่นนะครับแม่ กระตุก ขอให้เล่นอย่างมีสุข มีความสุขไม่ได้แม่ ห้ามขอของยกเว้นแอดให้ ก่อนพิมพ์ต้องพิมพ์ ครับ ห้ามใช้มอด ขอ OP ง่ายๆครับ ห้ามพูดคำหยาบคลิกคือเตะนะครับ ถ้าใครพูดคำหยาบก็จะเตะออก นะครับ info ก็จบไปนะก็ไป อะไรต่อ ไปไหนครับไป shop ไป free item ก่อนดีกว่า free item นะ ผมก็ยังไม่มีอะไรนะ นี่ครับ crafting table ครับอ้าว หายไปไหนอ่ะ cobblestone นะครับนี่ ออกทองออกกรองครับ ไม้โอ๊กนะครับ เบด การ์ด ฮอส stone sword ดาบ ฝานนะ คืออะไรฝานที่พรวนดินเนี่ย จอบ pick pickaxe อาหาร แอปเปิลเหรอ ประตู ต้นกล้าเรามึงอะไรของมึง แม่ตกดินครับ ขออภัยด้วยนะแม่ ชอบตีเพื่อนนะครับ อันนั้นก็อินโฟผมอยากรู้ว่าตรงนั้นมันคืออะไร แม่ ต่อไปก็ ไป shop แม่ไปแล้ว นะครับ shop sell ครับ shop ที่มีหอยใช่ไหมเอ๊ะไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ shop ที่มีหอย นี่ครับอันนี้ sell ครับ sell กับ shop อันแรกก็คือ going stone นะ go stone เนี่ย diamond block iron block gold block มีราคาต่างกันมากเลยแพงนะ อะไรมั่งครับเนี่ยครับ ตึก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 นะครับของ เดี๋ยว นาฬิกาก็มันโยนไม่ได้เนี่ยเลย ชอบ และ แล้วก็สวอต มา sell จะมีเหมือนเดิมนะนี่ครับ sell นี่ครับ sell มันก็เป็นเหมือนเดิมนะครับนี่ แต่ว่าเอ้า นาฬิกาแร่เพชรนะ นี่นะครับ shop เนี่ยครับ shop ทำไมต้องเป็นหลากสีด้วยเนี่ย แต่มันก็สวยนะครับ มาไปกันต่อแล้วกับ เอาเพลงจบว่ะ ทำไมเพลงจบเร็วเนี่ย ลงมาเนี่ย ไปกันต่อครับที่ warp ครับ warp ก็จะมีอะไรบ้างเนี่ย อะไรวะ เปิดกิจกรรม ใจเย็นดิ เอาเนี่ยกิจกรรมปิดอยู่นะครับมา warp 2คลิกเข้าไปที่ warp 2ไม่เอาครับ มี PVP Go ที่สาธารณะ PVP เอานะ Home Zone
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ว่าไงวะ มวยลาวา
พบกับผมบอสติ้วสยิวกิ้ว
กระโดด แต่งงานเชียววูด
ผมมีรักให้คุณไม่น้อย แต่ผมก็รักคุณได้ไม่นา
ขุดแร่ ทุบ
น
ประชุม warp zone 2สวัสดีครับสวัสดีกับพวกเขาเนี่ยครับ ไม่ได้บอกตอนแรก
ไปสยามผมไปเจอคนสวยเธอเป็นอามวยมากับเสื้อสายเดียวและที่สำคัญเธอมาคนเดียวเป็นโอกาสดีเชียวที่ผมจะเดินไปขอเบอร์สวัสดีครับผมยังโสดนะครับคุณชื่ออะไรครับคุณยังโสดได้ไหมผมอาจไม่รอไม่รวยเหมือนใครแต่ว่าหัวใจผมพร้อมจะยกให้คุณเดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วไปต่อที่ปังกีถ้าจะให้ดีไปต่อที่เซฟเฮาเพราะว่าคืนนี้ทำความรู้จักกันยาวๆอยู่ด้วยกันจนเช้าคุยกันให้ถึงใจ
ก็ ไม่มี ชื่อให้เลย อ่ะ หายเข้ามาเลย มีคนบอกแป๊บ
Yes แน่นอนคนนี้
แหมผมก็ลืมนะลืมไปเลย
yes แน่นอนเธอขาวมันนีออนสว่างสวัยมันสีนอนโอ้แม่บางอ่อนอยากเอาเธอมานุนนอน
อะไรนะ นี่ อ่านว่า
yes แน่นอนคนนี้
อะไรอ่ะ Teamcraft
yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเหมือนเธอจะง่วงนอนมา
Survivor นะครับ วันนี้ก็
พักผ่อนโอ้แม่จียอนพาเธอเข้าบ้านล็อกก่อน
Teamcraft อันเซิร์ฟนี้ก็ผมก็เจอในสป็อกเก็ตแล้วก็พูดกันอยู่ครับ
ปิดไฟห้องนอนคนนี้ yes yes
วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย